ดีทุกคนครับนะใครเข้ามาหัวใจรายงานตัวได้เลยตอนนี้นะของเราขึ้นด้านในเรียบร้อยเดี๋ยวให้ดูของหน่อยสินะของเราขึ้นด้านในเรียบร้อยครับใครเข้ามาหัวใจรายงานตัวได้เลยนะแล้วก็กดติดตามไว้เดี๋ยววันนี้เรามีทำภารกิจทั้งนราธิวาสและพยายามจะไปที่ ปัตตานี เมื่อเช้าเนี่ยขึ้นเครื่องเจอชาวปัตตานีบอกว่าพี่กันขา ปัตตานีไม่มีคนมาช่วยเลยค่ะไม่รู้ว่าอันนี้เขาเล่าให้ผมฟังนะ อยากให้คนมาช่วยพี่กันไปช่วยหน่อยได้ไหมคะอ่าผมบอกได้งั้นเดี๋ยววันนี้ผมเพิ่ม list เข้าไปปัตตานีแต่ก่อนที่เราจะไปเดี๋ยวขออนุญาตให้ดูภาพก่อนนะให้ดูก่อนว่าตอนนี้เราเอาอะไรไปบ้างนะครับตอนนี้นะ อ่าโอเคตอนนี้ทางกองทัพบกนะครับเครื่อง มหัศจรรย์เหมือนเดิมนะ ตอนนี้เรามีไข่นะครับจาก ซี พี นะเอามาช่วยตอนนี้เราเอาขึ้นไปเรียบร้อยด้านหลังคือถุงยางชีพแบบมหาศาล นะครับของมูลที่ธรรมนัสพรหมเผ่าเพราะอะไรเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องให้ฟังนะครับว่ามันคืออีหยังวะทำไมถึงทำไมมันถึงมีถุง มาแบบอย่างนี้นะครับ อ้าวปักเป้าขึ้นเว้ย อ้าวทุกคนจะได้เห็นปักเป้าขึ้นนะครับเพราะว่า อ่า โอกาส น้อยครั้งนะที่จะได้เห็นเพราะว่า เขาจะไปหน้างานแบบ ไกลๆหน่อยนะครับอ่า เดี๋ยวจังหวะขึ้นพอดีนะเดี๋ยวให้ดูอ่าอันนี้ปักเป้า นะอันนี้ฮอส้มนะครับของปภมหาดไทย นะอันนี้คือของกองทัพบก นะครับอันนี้เขาจะ วงการเขาเรียกฮอแม่ทัพฮอแม่ทัพนะครับ นะทางกองทัพกองทัพบกให้เข้ามาช่วย นะอันนี้เป็นฮอสำหรับบรรเทาสาสาธารณภัยนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคืออย่างนี้ครับมันเกิดเรื่องหนึ่งขึ้นมาคือมี เอฟ ซี ที่นานาคที่ผมจะไปที่นราธิวาสนี่แหละเขาแจ้งผมมาว่า พี่กันของอะ ที่พี่กันเอามามันไม่ถึงมือชาวบ้านค่ะผมก็ฮะ อะไรนะทำไมมันไม่ถึงมือชาวบ้านเพราะอะไรเขาบอกก็ไม่รู้เหมือนกันเอาแล้วของไปไหนอะก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะของมันไปไหนก็ไม่รู้แต่อย่างนี้ ผมก็เลยมีโอกาสได้เล่าให้พี่ชายผมฟัง นะพี่พี่ชายผมเนี่ยเขาก็บอกว่า เออไม่เป็นไรหรอกกันน้อง เราเวลานี้เราจะด่าไปเราจะว่าไป ชาวบ้านก็ไม่อิ่มท้องจะเอาไปตามหาของชาวบ้านก็ไม่อิ่มท้องอยู่ดีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวน้อง พี่จัดของใหม่ให้เอาของจากมูลที่ธรรมนัสพรหมเผ่าไปนะเดี๋ยวพี่ประสานให้นะครับนะของมันก็เลยมาแบบรวดเร็วนะครับหกร้อยชุดพี่ธรรมนัสพรหมเผ่าให้ของมาหกร้อยชุดเอาทุกคนตบมือหน่อยครับ ตบมือให้หน่อยอ่าโอเคให้ดูระหว่างนี้ดูปักเป้าขึ้นไปด้วย อ่า ปักเป้าต้องถอยนะแรงจัดนะ แรงแบบแรงต้นไม้หักอ่ะอันเนี้ย นะแรงนะครับปักเป้า นะครับ เนี่ยเราทำภารกิจใช้เฮลิคอปเตอร์ในการ ช่วยเหลือชาวบ้านนะมันเป็นสิ่งที่ดีมากนะของพวกนี้มันมีอยู่ในประเทศเรา เวลาเกิดเหตุเนี่ยเดี๋ยวเราหลบเข้าหลบหลบเข้าข้างเครื่องเลย อันตรายอันตราย แรงแรงมากคันนี้ มันเป็นใบพัดคู่เห็นไหมครับนะจะ แรงมากต้นไม้หักอ่ะเคยใช้รอบหนึ่งที่ภารกิจที่ อ่าเวียงป่าเป้า มันคือสุดยอดของเครื่องเลยแหละอันเนี้ย นะแต่อันนี้ก็สุดยอดเหมือนกันนะครับ อันนี้ของเรามีเราใช้ช่วยชาวบ้านนะสิ่งที่ประทับใจมากๆของฮอกองทัพบกคืออะไรรู้ป่ะ ผมอะนะได้เอาฮอลำนี้ไปลงของที่ตากใบ แล้วเหมือนได้จัดวันเด็กอะทุกคน เด็กๆที่ตากใบแทบไม่มีโอกาสจะได้เห็นอะไรแบบนี้เลย ไม่มีโอกาสที่จะได้แม้แต่ขึ้นไปเหยียบ น้อยมากครับโอกาสที่น้อยจะได้ขึ้นเครื่องแบบนี้ เด็กพอเครื่องลงเด็กๆได้ขึ้นไปเล่นไปถ่ายรูปบนเครื่อง โหมันเป็นความประทับใจอ่ะ เด็กที่อยู่สุดชายแดนใต้ได้ขึ้นมีโอกาสขึ้นเครื่อง แบบ แม่ทัพอ่ะ ครั้งหนึ่งในชีวิตของน้องมาเลยนะผู้ปกครองนี่ถึงอ้าปากขอบคุณเลยว่า คุณกันขอบคุณมากนะ แบบมาเติมความสุขให้คนใต้จริงๆอ่ะ เด็กเล็กเด็กน้อยเด็ก ในพื้นที่อ่ะจะมีโอกาสได้มาขึ้นอย่างนี้นี่ยากครับ นะแต่เราเอาของลงด้วยให้ความสุขกับเด็กๆด้วยนะมันมันเป็นอะไรที่ ดีเยี่ยม เดี๋ยวเรารอปักเป้า ขึ้นก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีฮอ มาทำภารกิจทั้งหมดวันนี้สามลำครับจะมีในส่วนของฝนหลวงสองเอาละสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ อะไรนะ
พี่กันไปลำนี้เลย
อ่าเดี๋ยวผมไปของฝนหลวงครับ
อ๋อไปหลวง
ใช่ใช่เดี๋ยวผม
พอดีชุดคุ้มกันนะครับพี่มันจะขาดที่นั่งอยู่
ขออะไรนะ
ชุดคุ้มกันพี่นะครับ มันต้องไปด้วยนะครับไม่ไม่มีชุดคุ้มกันไปไม่ได้นะ
อ๋อ อันอันนี้อันนี้ไปได้นะ
แต่ก็บอกว่า
เดี๋ยว เดี๋ยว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 
พี่ตำรวจลงสองคน
ต้องเอา ต้องเอาชุดคุ้มกันไป
ครับ
แล้วกิจไม่งั้นอันตรายกิจกิจกิจ กิจ กิจกิจต้องจัดที่ให้ชุดคุ้มกันไป
ครับ
เรื่องของความปลอดภัยของทุกคน
ใช่ครับ
ดูที่เลยเคลียร์ด้านหลังถ้าของถ้าของตรงนู้นเขา
ตอนนี้พี่เป็นหน้าที่ตำรวจคุณ
เออถ้าตรงนู้นอ่ะคนของของซีพีเขาเขาไอ้นี่ไปอ่ะอาจจะขอเขาถอนถอนลงก่อน
ก่อน ลำดับสุดท้าย
หรือว่า จัดคนให้พี่อ่ะนะ เออ เกตเกต ขอเกต เกตเดี๋ยวขอเราไปถ่ายภาพให้แถวแทนอะไรก็ได้นะแต่เอาความปลอดภัยเป็นหลักก่อน อย่างนี้ครับคือทางกองทัพเนี่ยเขาก็ ห่วงเรื่องความปลอดภัยของทีมงานที่เราไปช่วยคือ ผมบอกให้นะมทบสี่สิบสองเนี่ยความรู้สึกผมนะมันเป็นการดูแลเหมือนพี่น้องครอบครัวเลยอะทุกคนเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่า วันนี้เรามาทำภารกิจเราช่วยคนเราต้องช่วยทุกวันเราไม่ได้มาช่วยแค่ครั้งเดียวทีเดียวแล้วจบไม่ใช่เราต้องช่วยตลอดไปเพราะฉะนั้นความปลอดภัยในหลายๆด้านเขาเขาคำนึงนะครับเขาก็เป็นห่วงผมนะก็เลยว่า เดี๋ยวเขามีการจัดชุดในเรื่องของการดูแลความปลอดภัยให้นะเรื่องของเราไม่รู้ว่ามันมีมือที่สามหรือว่ามีคนที่เขาไม่หวังดีหรือเปล่างั้นเดี๋ยวเราไปหลบร่มๆนี่ดีกว่าวะ เอออันนี้ก็จะออกเหมือนกัน ของเราก็จะออกเหมือนกัน นะมือที่สามอะไรอย่างเงี้ยมันมันจะอันตรายครับนะก็เลยมีชุดในเรื่องของชุดคุ้มกันนะครับ ก็จะมีติดพวก อ่า ก็สภากำลังครบมือนะครับพร้อมที่จะ อ่ารับมือเหตุแบบไม่คาดฝันแล้วก็ การทำงานของเฮลิคอปเตอร์นะครับก็จะมี ทางมืออาชีพนะที่คอยดูแล นะครับ ทุกคนกดติดตามไว้ครับกดติดตามไว้ เดี๋ยววันนี้ เจอกันทุกคน ประมาณเที่ยงครึ่งนะครับเที่ยงครึ่งที่ สนามกีฬาสุไหงโกลกนะครับสนามกีฬาสุไหงโกลกทุกคนรับทราบไหมครับ ทุกคนรับทราบไหมครับสนามกีฬาสุไหงโกลกวันนี้ เวลาประมาณเที่ยงครึ่ง เราเจอกันได้ไหมครับ อ่ามา เดี๋ยวเราจะไปที่นู่นนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาของลงแล้วก็จะเดินทางไปด้วยรถ นะครับเราจะเดินทางไปด้วยรถนะ เที่ยงครึ่งเที่ยงครึ่งแล้วก็ฝากทุกคนที่ดูอยู่นะครับตอนนี้ช่วยกันแชร์ออกไปนะครับนะให้คนที่เขาอยู่ในพื้นที่และเขาต้องการความช่วยเหลือให้เขาเดินทางมา เอาความช่วยเหลือนะครับ นะเวลาประมาณ เที่ยงครึ่งนะช่วยกันแชร์เอาช่วยกันแชร์ช่วยกันแชร์ตอนนี้ถุงยังชีพประมาณหกร้อยถุงไข่ไก่อีกเพียบนะแล้วก็ตอนนี้เครื่องของเราหนึ่งลำของทบกำลังจะออกแล้วไป ของเต็มเครื่อง ของเต็มเครื่องครับผม ไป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  เอาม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 า นี่กำลังจะมูฟไปแล้วครับ ตอนนี้ผมฝากทุกคนนะครับใครอยู่ที่สุไหงโกลกนะครับแล้วก็ ในพื้นที่อยากเจอกันท่านสามารถเรามาเจอกันได้ที่สนามกีฬาสุไหงโกลกครับที่เดิมที่เราเจอกันนะคราวที่แล้วมีบางคน ขับรถมากว่าสามสิบกิโล ขอบคุณมากเดี๋ยวผมจะเอาคลิป ของน้องมาลงด้วย นะครับน่ารักจริงๆนะมีคนบอกเจอกันครับเจอกันครับของเต็มแน่นเต็มลำทั้งไข่ทั้งของทุกคนเห็นแล้วนะ เต็มลำ นะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ สุไหงโกลกแล้วก็เราจะเดินทางไปที่ ปัตตานีถ้าเวลาทันผมจะไปปัตตานีนะผมตั้งใจจะไปปัตตานีให้ได้เพราะว่า ผมเจอคนหนึ่งที่บนเครื่องบินเขาบอกผมว่าปัตตานีความช่วยเหลือ เข้าไปน้อยมาก นะ ผมก็จะทำให้เต็มที่นะครับ นะ อ่าเดี๋ยวรอสักครู่ครับตอนนี้ ขอบคุณก่อนขอบคุณทางกองทัพบกครับ ขอบคุณทางกรมฝนหลวงนะครับขอบคุณ ซี พี แมคโครโลตัสเมื่อกี้มาเห็นไหม ขอบคุณทางมทบสี่สิบสองทุกคนครับช่วยกันเต็มที่นะในการที่เอาของส่งเข้าไปให้ชาวบ้าน นะระหว่างนี้กดติดตามไว้ อ้าวไหนตรงเนี้ยมีใครเป็นชาวใต้บ้างพิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยเร็ว นักบินโคตรเก่งนะลำนี้นักบินเก่งมากนะครับ มาแล้วครับเร่งเครื่องแล้วเร่งเครื่องแล้วครับ เร่งเครื่องแล้วนะ พร้อมครับเร่งเครื่องครับอยู่นครอยู่อะไรอยู่นราธิวาสอยู่ปัตตานี นะ อ่าสงขลาหาดใหญ่ นครศรีเอาแล้วครับเร่งเครื่องแล้วครับ เดี๋ยวเราไปลุยด้วยกันวันนี้ ถามว่าพี่กันแบบมีคนถามพี่กันไม่กลัวเสี่ยงไม่กลัวอะไรบ้างเหรอ ผมบอกเลยว่าคนใต้รักผมนะ ผมมาช่วยนะไม่ได้มา รังแกหรือสร้างความเดือดร้อนให้ผมมั่นใจครับวันนี้ผมมา เป็นประโยชน์ วันนี้ผมมาทุกคนที่ดูผมอยู่ผมเป็นประโยชน์กับคนใต้ไหมครับพิมพ์ บอกที มาแล้วครับ อ่า นะ ขอให้ปลอดภัยสุดครับพี่กัน เป็นกำลังใจให้อยู่รามันรามันผมส่งของเข้าไปช่วยที่รามันแล้วนะครับผม นะ แตงแตง แตงไปถามปภให้หน่อยว่าวันนี้เขามีภารกิจอะไรบ้าง
ได้แล้ว
ฮะ จิ้วจิ้วแล้วครับ ไป พร้อมแล้วพร้อมแล้ว พร้อมแล้วครับ เดี๋ยวจะมีตัวจี๊ดฝนหลวงมาอีกสองลำ นะ เอาฝากประชาสัมพันธ์ไปนะครับฝากประชาสัมพันธ์ไปนะใครที่ดูอยู่นะครับนะท่านแชร์ออกไปเลยนะครับเพื่อที่จะให้ที่ คนสุไหงโกลกนะครับที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงนะใครต้องการความช่วยเหลือให้เขาสามารถออกมาได้หรือใครอยากมาทักทายถ่ายรูปก็มาได้เช่นเดียวกันนะครับฝากทุกคนช่วยกันส่งต่อความช่วยเหลือไปวันนี้เราไม่ได้ลำบากวันนี้เราไม่ใช่คนที่เดือดร้อน นะแต่ก็ไม่ใช่ว่าวันหน้าเราอาจจะไม่ใช่คนที่ จะ ปลอดภัยไปนะนะแล้ววันหนึ่งอาจจะเป็นเราโดนน้ำท่วมก็ได้ นะคนเหล่านี้เขาอาจจะย้อนกลับมาช่วยเราก็ได้นะครับช่วยสังคมไปกับผมไม่ต้องมีเงินไม่ต้องมีเวลามีหัวใจอย่างเดียวพอกดแชร์ไปครับผม ไปแล้วอันนี้เขามีล้อนะเขาขับได้ ว้าวโคตรแรงเลยถอยก่อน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 เออ ถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนถอยก่อน อ่า สุดยอดกำลังจริง
คุณกันครับ ก็คือมีภารกิจของผู้ว่าช่วงบ่ายจะนะกับสะเดาครับ
อ๋อเยี่ยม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  นะ โอเคนะครับหัวหัวฟูครับนะ เป็นงานแล้วต้องหาเสาหาอะไรหลบได้ก็หลบนะครับ เดี๋ยวรออีกตัวจี๊ดนะครับสองลำ คือผมบอกเลยนะ ของฝนหลวงเนี่ย หลายคนจะมองว่าเฮ้ยเครื่องเล็กทำงานได้ขนของได้เยอะเลยไม่ใช่ ตัวจี๊ดเนี่ยนะมันคือ มันคือตำนานใครจำได้ที่เวียงป่าเป้าใครจำได้ที่แม่สาย สองสามลำนี้สร้างตำนานขนของเข้าไปให้ในพื้นที่ที่ เครื่องใหญ่ไม่สามารถลงได้ขนของไปให้ชาวบ้านในพื้นที่ที่มันแบบเล็กนิดเดียวแล้วเอาของไปลงให้ชาวบ้านได้อะโอ้โหอันเนี้ย ทุกคนนะชาวบ้านเนี่ยเขามองหาบนฟ้าแล้วก็มองเครื่องสีเขียวที่เขาหากันน่ะ อ๋อเนี่ยกันจอมพลังกันจอมพลังนะครับแต่จริงๆอ่ะมันไม่ใช่ผลงานที่ผมทำมันคือผลงานของฝนหลวงที่ นักบินเขาเก่งมีฝีมือผมเจอนะนักบินนะลงประมาณเนื้อที่ประมาณห่างกันประมาณแค่นี้สองมืออ่ะเขากล้าลงอ่ะลงไปแล้วโอกาสที่จะขึ้นมาไม่ได้เนี่ยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะ แต่เขาลงไปเพื่อเอาของไปให้ชาวบ้านชาวบ้านมายืนรอหลายร้อยอดอยากครับไม่มีข้าวกินต้องเอาของเนี่ยไปลงโอ้โหมันสุดยอด ภารกิจเนี่ยคือถ้าหน้างานเราเป็นพื้นที่ที่มันเล็กมากแล้วก็เข้าไปยากลำบากเนี่ยไอ้ฮอพวกนี้แหละมันสามารถที่จะช่วย คนได้จริงๆมันมันฟังก์ชันแต่ละคนน่ะแต่ละหน้างานมันมันมีความสำคัญในตัวเองมากนะ มันมัน หน้างานมันเหมาะของแต่ละเจ้าอ่ะ นะอ่ะโอเค นะครับเดี๋ยวผมให้ดูของก่อนอ่ะทุกคนดูของด้านหน้านะเมื่อกี้ ทาง ซี พี แมคโครแล้วก็โลตัสเอาของมาให้เมื่อกี้เอาไข่มาให้ประมาณสองเอาไข่วันนี้สองหมื่นใบ นะครับสองหมื่นใบนะอันนี้คืออันนี้ อ่ามีน้ำด้วยนะครับแล้วก็มีน้ำมันพร้อมใช้เลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะเราเดินทางไปที่ อ่านราธิวาสของเมื่อกี้ชุดหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ไปที่อ่า ไปเอาไปสุไหงโกลกแล้วก็ไปตากใบนานาคนะครับ ส่วนหนึ่งแล้วชุดนี้เดี๋ยวจะเดินทางด้วยรถเดี๋ยวจะมีของมาอีกนะผมลืมบอกใช่ไหมทุกคน ของที่มาอีกชุดคืออะไรรู้ป่ะ มี พ่อยกของกันจอมพลังครับพ่อยกของกันจอมพลัง เอาของมาให้อ่ะ ห้าแสน ไม่ขอเอ่ยนาม อยากให้ผมเอาของไปแจกชาวบ้านให้ถึงมือชาวบ้าน เพราะเขาบอกว่ากันจอมพลังเขาชอบมากช่วยจริงทำจริง เอาของไปห้าแสนเอาไปแจกชาวบ้าน โอ้โหผมแบบ ประทับใจมากเขาส่งของจากไหนรู้ไหมกรุงเทพมหาดใหญ่รถเดินทางยี่สิบชั่วโมงเพื่อที่จะมาถึงที่นี่เดี๋ยวหลังจากที่เดินทางมาถึงที่นี่เดี๋ยวเราจะใช้รถนะครับ เอฟ ที เอส เนี่ยนะขึ้นไปส่ง ชาวบ้านนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่รบกวนรบกวน
พี่กันเดี๋ยวใช้เครื่องฮอเกษตรพี่กันตามไปที่ตากใบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไปพี่ไปขึ้นทีมไปกี่คนครับพี่
ทีมเนี่ย กี่ทีมไปกี่คนที่จะขึ้นไปที่ตากใบ
แปดคนครับของเราแปดคนครับ
แปดคนแปดคน
นั่งได้ ลำละสี่
นำมาสี่
อ๋อเต็มพอดี
แปด เต็มพอดีพี่
พอดีว่าซีพีเขาอยากจะไปเอาภาพที่แบบมาร่วมกับทีมพี่ไปแจกของเพราะว่าเขาบริจาคมาเยอะเลย
อ๋อ อืม
ได้สักสองคนไหมครับ ได้ไหม
เหลือใครบ้างวะตอนนี้มีใครไปบ้างวะตอน
คืออันนี้คือสี่คนเนี่ยหมายความว่า ปกติมัน
เป็น เป็นรอยปภใช่ไหม
พอมันนั่งได้ห้าคนนะครับ
ผมมันมันมีข้างเครื่อง
พอลำนั้น อ๋อมีมีของช่างเครื่อง
ช่างเครื่อง
อ่ะ
ก็คือผมในส่วนของเขาเนี่ยเขาก็คือเขาสามารถไปได้แต่ไปกับรถ เอฟ ที เอฟ
แล้วขากลับค่อยกลับ เอ็ม ไอ
อ่า
เออกลับ เอ็ม ไอ ได้
เอ็ม ไอ เพราะว่าเดี๋ยวขากลับเนี่ยมัน
ใช่
ต้องกลับมาเอาเก้าอี้
มันมันกลับมาเอาเก้าอี้ที่นี่
คืองี้ คือคือเขาไปเจอผมที่ภารกิจปัตตานีไหม
ได้
เพราะว่าเดี๋ยวผมไปที่สุไหงโกลกใช่ไหมกับตรงตรงนู้นเนี่ย
อ่าแล้วมาเจอกันที่ปัตตานี
อ่า แล้วมาเจอที่ปัตตานีแล้วก็ปัตตานีเราใช้ เอฟ ที เอส เนี่ยไปรอของอ่ะเราไปรอเพราะตามช่วงบ่ายอยู่แล้ว
ไปรอ ครับ
เราไปรอนู่นเสร็จปุ๊บก็อ่าขากลับพอของเสร็จหมดปุ๊บก็ขึ้น เอ็ม ไอ กลับมา
อืม
เอางั้นไหม
พี่อุ๊ นั่งรถไปอันเนี้ยแล้วขากลับ
เหรอ
ขึ้นไอไปกลับเอาไหมเพราะอันนี้เขาไป
งั้นผมยังไงก็ไม่ต้องไปถึงเหมือนกันเดี๋ยวผมอ่ะนั่งรถไป ดีกว่าตัดปัญหาไปเอาซีพีเขาหน่อย
อ่ะ
ได้ไหม สองที่นะสองที่นะ
ได้ครับได้ครับ
เอา
เฮ้ยเฮ้ยกิดกิดรถเหลือสักคนหนึ่งได้ไหมวะไอ้ห่าเรื่องความปลอดภัยอย่าแบบทำงานเสี่ยงเลย
เอาไง
หรือไง
คนหนึ่งได้
พี่โอพี่โอ
ขอสักคนได้ไหม
เอางี้นั่งไปกับพี่กันเลยหนึ่งคน
ถ่ายรูปกับพี่กันก่อน
ไป
พี่เอก
ฟังดิเนี่ยพอเวลาบอกแล้วไม่ฟังเลย
อ่ะ
นั่ง ไอ้สีเขียวอะไปกับพี่กัน อ่าไปที่ที่ โกลก
ใช่แต่ของแต่ของอ่ะต้องนั่งถือของกันไปด้วยนะพี่นะไหวนะของมันทับนะเพราะว่าผมอยากให้เอาเนื้อที่มันให้ชาวบ้านเขาหมดอะไรเงี้ย
อ่า
อ่าอ่า
ไปโกลกปุ๊บแล้วก็พอกลับมาลงที่อิงคยุทธ ครับแล้วพี่ก็ถ้าแจกที่โกลกแล้วพี่ได้ภาพแล้วพี่ก็ค่อยนั่ง เอ็ม ไอ กลับมาที่นี่
โอเค
พอทั้งไปและกลับ
มีอะไรอ้าวดู เอฟ ซี มาดู ดูดินี่คือความน่ารักของมทบสี่สิบสองนะผมจะบอกให้ เขาน่ารักตรงไหนรู้ป่ะผบทำกับข้าว นะทหารทำข้าวแจกอาสาแจกคนออกไปทำงาน นะออกไปช่วยชาวบ้านแล้วไม่พอ ช่วยคนไปช่วยชาวบ้านอีกโอ้โหน่ารักมากครับเวลาดีมากมาตัวจี๊ดตัวจี๊ดมาแล้วครับ นี่คือของฝนหลวง นะครับ อันนี้คือของฝนหลวง นะอันนี้ลำที่หนึ่ง standby ครับ ลำที่หนึ่ง standby ครับ อ่าเดี๋ยวแพลวแป๊บนึงนะถือไว้ก่อนอ่า
มาแล้วนะ คนดูฮอไปก่อนนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ขอบคุณค่ะ เดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้คุณกันเอ่อกำลังคุยประสานงานอยู่ด้านในนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่ส่งกำลังใจเข้ามา ตอนนี้กำลังขนของขึ้นรถนะคะ
เร็ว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  เอาของขึ้นด้วยดิเอาของขึ้นด้วย เอางี้ทุกคนเดี๋ยวมันชุลมุนอยู่นะฮอไม่ได้ดับนะครับเดี๋ยวเราตัด อ่าภารกิจตรงนี้เลยมันจะได้รวดเร็วนะครับนะตอนนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะขนของนะครับเราไปเจอกันที่สนามกีฬาสุไหงโกลกแล้วเดี๋ยวเราไปเลยเดี๋ยวขนของขึ้นสักครู่หนึ่งมันจะได้รวดเร็วนะครับเจอกันนะกดติดตามไว้บ๊ายบาย